ตอนนี้ก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ จะมาทำการเทสเครื่องปั่นไฟตัวนี้นะครับ เครื่องมือไฟฟ้า เครื่องมือช่างที่ใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมี ไฟเบอร์ตัดเหล็ก ไฟเบอร์ตัดเหล็ก เป็น บอส สองพันสองร้อย วัตต์ แล้วก็ ตู้เชื่อม ตัวนี้น่าจะ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ นะครับ เตรียมอุปกรณ์ เราจะมาเริ่มเทสให้ดูครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube ลองเป็นเกษตรกร มื้อนี้สิมาแกะกล่องรีวิวเครื่องปั่นไฟ KAWA รุ่น KW เก้าห้าศูนย์ศูนย์ VCO นะครับ กำลังสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์ หรือว่า เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ ไปสิมาแกะกันเลยครับ อืม เครื่องใหญ่ครับ แม่ เครื่องใหญ่วะ
เมื่อแกะกล่องเครื่องปั่นไฟออกมานะครับ ก็จะเห็นตัวเครื่องปั่นไฟ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดค้ำขาหน้านะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดมือลากมือเข็นนะครับ ชุดนี้จะเป็น อุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งล้อลากนะครับ มีปิ้น มีแหวน แล้วก็ จะเป็นล้อ พลาสติกนะครับ หนึ่งคู่
นี่ครับล้อเป็นล้อ ล้อพลาสติกนะครับ เขาจะเอาด้านนี้เข้าข้างใน ด้านนี้ออกข้างนอกนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี อันเป็นแกนนี่ เราต้องใส่แหวน แหวนตัวใหญ่ แหวนจะมีสองตัวนะครับ เอาแหวนตัวใหญ่ใส่นี่ เอาแกนล้อนี่ใส่เข้าไป ปึ๊บ เน่งมานี่ปึ๊บ จะมีหูใส่ปิ่นนะครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไป แล้วก็งะ งะออกนะครับ นี่นะครับก็ เอาลูกยาง ลูกยางมาใส่ปั๊บ ปึ๊บ เอาสกรูเอาโบมา ใส่เข้าไปร้อย แล้วก็จะเป็น มือยกมือลาก ใส่ไปเลย ครับ
จะมาเทสเครื่องปั่นไฟนี้กับเครื่องมือไฟฟ้านะครับ
ก็ได้สตาร์ทเครื่องปั่นไฟแล้วนะครับอยู่บนรถแล้วก็ ลากสายมาที่หน้างานจุดนี้ครับ จะทำการเปิดเครื่อง ตู้เชื่อมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเทสให้ดูนะครับ นี่เป็นงานแรกนะครับตั้งแต่ซื้อเครื่องปั่นไฟเครื่องนี้มา นี่ครับลากยาวเลยครับ ลากยาวได้เลยนะครับ ในวันนี้ก็ได้ต่อ สายไฟนะครับ เป็น หัวบับเบิ้ลดี สีเหลืองๆดีนะครับแล้วก็ต่อสายไฟมา ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูยาวๆเลยครับ เชื่อมไปแล้วก็ เคาะสแลก ดูเนื้องานนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดมาดู ไฟเบอร์อีกทีนะครับ ถ้าตามที่คำนวณก็สามารถ ใช้งานพร้อมกันได้เลยนะครับเพราะว่า เจ้าไฟเบอร์ตัดเหล็กนี่ กำลังไฟอยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์ ในการ เริ่มต้นการทำงานก็คูณสองไปเลย ก็เผื่อไปที่ สี่พันสี่ร้อย วัตต์ ส่วน ตู้เชื่อมนั้นนะครับก็ประมาณพัน ตีไปพันนิดๆแล้วก็ นี่ครับ หินเจีย ได้กำลังไฟเหลือๆครับ สำหรับทำงาน ดี ไอ วาย ทำงานอยู่สวน ไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็จะครับ ใช้งานได้ ลื่นไหลครับ ทั้งตัดเหล็กทั้งงานเชื่อม งาน หินเจีย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ช่องลองเป็นเกษตรกร สวัสดีครับ